สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันนะครับ การเพิ่มเอกสาร เข้าไปในคอร์สออนไลน์ของเรานะครับ อย่างตัวอย่างนะครับที่ผมได้ทำให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่างคอร์สตัวนี้นะครับ ในส่วนของคอร์สสร้างธุรกิจสลัดออนไลน์นะฮะ ในตัวคอร์สนะครับ ผมก็มีแถมนะครับ สิ่งที่รวมในคอร์สเนี่ยก็จะมีในส่วนของมีเอกสารประกอบให้ดาวน์โหลดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะ ต้องเอาเอกสารนะครับ สูตรน้ำสลัดเนี่ยอัปโหลดเข้าไปในคอร์สของเรานะครับ แต่ปรากฏว่านะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ พอเราเข้ามาในส่วนของหน้าแดชบอร์ดในในการ create course นะครับ เราจะไม่เจอฟังก์ชันในให้เรานะครับทำการ อัปโหลดนะครับ เอกสารขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ เรายังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันนี้ในส่วนของ Plugin Tutor แอล เอ็ม เอส Pro นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ยจะไม่มีฟังก์ชันนี้ให้นะครับ จะมีเฉพาะเวอร์ชัน Pro เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วิธีการนะครับเปิดนะครับ ให้ตัวคอร์สออนไลน์ของเรานะครับ สามารถ อัปโหลดนะครับ เอกสารได้นะครับ ให้ไปที่หลังบ้านนะครับ นะครับของตัว WordPress นะครับ ไปที่ Tutor แอล เอ็ม เอส Pro นะครับ หลังจากนั้นนะครับไปที่ส่วนเสริมของโปรแกรมนะครับ ในส่วนของเมนูนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนเสริมต่างๆนะครับ ที่มีให้นะครับ เฉพาะในส่วนของ Tutor แอล เอ็ม เอส Pro นะครับ เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียด ตัวส่วนเสริมต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายทีหลังนะครับ เราจะมาสนใจในส่วนของ ปลั๊กอ่าเราจะมาสนใจในส่วนของตัวการอัปโหลดนะครับ ไฟล์เข้าไปในคอร์สออนไลน์ของเรานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับมาดูที่ในส่วนของคอร์ส Attachment นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการคลิกเปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับอตอนนี้เรายังไม่เปิดนะครับ พอเราไปดูนะครับในหน้าของ รายละเอียดคอร์สเนี่ย จะไม่มีเมนูในส่วนของอัปโหลดไฟล์นะฮะ ตรงนี้จะไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเราไปเปิด ใช้งานฟังก์ชันนี้นะฮะ พอเราคลิกตรงนี้เป็นสีเขียวแล้วนะครับ ให้เราทำการ refresh หนึ่งครั้งนะครับ ในหน้า Create Course ของเรานะครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ จะปรากฏเมนูนี้มานะครับ ก็คือให้เราสามารถอัปโหลดตัวไฟล์เข้าไปได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว private file นะครับ ก็คือ ยู อาร์ แอล ที่ปรากฏเนี่ย คนที่ไม่ได้ทำการล็อกอินหรือไม่ได้ทำการซื้อคอร์สนะครับ จะไม่สามารถเข้าไปดาวน์โหลดตัวไฟล์ได้นะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองอัปโหลดนะครับ ในส่วนของ ไฟล์สูตรสลัดนะครับเข้าไป นะฮะ โอเคปึ๊บ ตัวนี้นะครับสื่อนะครับเราสามารถอัปโหลดได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เสียงนะครับ ไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วก็ในส่วนของ พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ หรือ Microsoft Word ก็สามารถอัปโหลดได้นะครับ ก็ use นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ กดบันทึกเป็นคอร์สฉบับร่างนะฮะ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะอัปโหลดนะครับ ตัวสูตรน้ำสลัดเนี่ยเข้าไปสู่ระบบได้แล้วนะครับ โอเค ลองดู preview ดูนะฮะ โอเค อันนี้น่าจะยังไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ เพราะว่าเราต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ เราถึงจะเห็นตัวไฟล์นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ในเรื่องของการอัปโหลดไฟล์แนบนะครับ เอกสารสำหรับการประกอบการเรียนนะครับ เข้าสู่คอร์สออนไลน์ของเรานะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ ขอบคุณครับ